จริงๆทั้งๆที่โครงการเราทำท่องเที่ยวเป็นหลักใช่ไหมแต่ก่อนจะไปทำสิ่งนั้นได้เนี่ยพื้นฐานต้องดีก่อนแล้วเราก็พบว่าสุขภาพที่ดีเป็นทุกสิ่งจริงและมันมักจะเป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามเพราะว่ามันติดตัวเราอยู่แล้วแต่อะไรที่ติดตัวเรานี่แล้วนี่แหละส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเส้นผมบางภูเขาครับ สุขภาพที่ดีเป็นทุกอย่างถ้าสุขภาพมันดีได้เนี่ยอะไรมันก็จะดีไปด้วย สร้างเสริมสุขภาพครับอย่างแรกก็คือเอ่อร่างกายดีก็กินดีเนาะร่างกายถึงจะดีเช่นผักปลอดสารพิษ ที่นี่ก็จะมีโรงเรียนตชดเนาะเขาทำแบบปลูกพืชผักปลอดสารพิษครบวงจรแล้วก็ให้คุณครูนะครับมาแชร์กับชาวบ้านนะครับแล้วก็ในส่วนของการที่จะทำวิสาหกิจชุมชนอันนี้ด้านการท่องเที่ยวก็อาจจะรวมไปถึงการปลูกพืชผักสวนครัวที่หมุนเวียนด้วยนะครับ
ของการทำเกษตรนั้น ถ้าตามบทบาทชีวิตจริงๆของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเรา คืออยากให้ชาวบ้านของเรา มีผักกินไม่ต้องซื้อนะครับ นะครับ
วันนี้เราจะมาปลูกผักกันนะครับ ปลูกสมุนไพรรุ่นใหม่ จาก อเมริกาใต้นะครับ
ปลูกผักแบบบ้านๆเราคือไม่ทิ้งจากดิน พืชผักต้องอยู่กับดิน <laughs> อยู่กับแปลงผักเอาอย่างนี้นะครับ เรากินผักแบบว่า ได้เต็มปากเต็มคำนะครับ ไม่เคอะเขินโอ้กลัวยา <laughs> กลัวสารพิษสะสมนะครับ กินได้สนิทใจ
ต่อมาก็เป็นการที่จะมีวิธีการกินยังไงคือเรากินเรากินทุกวันกินทุกมื้อใช่ไหมก็ก็จะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็ทำได้ตลอดเวลาก็จะเอาเรื่องนี้มาสร้างเสริมแล้วก็มีเรื่องของป้องกันภาวะแทรกซ้อนด้วยนะครับแล้วก็อย่างแรก ไม่ได้มาบอกให้หยุดกินดีใจไหม ไม่ได้มาบอกให้หยุดกินนะเขาจะเรียนรู้ว่ากินยังไงให้ห่างไกลโรคหรือว่ายับยั้งโรคได้นะครับ สองส่วนคือผักเน้นผักใบเขียวหนึ่งส่วนคือแป้งหรือข้าวครับอีกหนึ่งส่วนก็เป็นโปรตีนนะครับสองช้อนโต๊ะแล้วก็อีกหนึ่งช้อนชาก็เป็นในส่วนของน้ำมันหรือไขมันครับผม พยายามหน่อยเนาะ <laughs> ครับแล้วก็ส่วนของสร้างเสริมร่างกายให้ fit and firm คือแข็งแรงเนี่ยก็จะมีการออกกำลังกายก็เป็นเรื่องของการออกกำลังกายแบบมณีเวชนะครับ
ท่ามนุเวศก็เป็นส่วนหนึ่ง เรื่องของการที่จะทำให้สุขภาพดีได้ โดยแกนนำเนี่ย จะเข้าไปสอนเนาะหรือไปให้คำแนะนำในเรื่องนี้ได้ โดยที่เป็นท่าง่ายๆทำได้สะดวกด้วย โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย อันนี้คือท่าโม่แป้ง ไอ้เจ้าแพรวนี่จะฆาตกรรมสองที่แล้วนะ ไม่ว่าจะทำที่ไหนสถานที่ใดทำได้หมดเลยทำได้ทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการปวดเมื่อย ซึ่งจะช่วยลดอาการปวดเมื่อยได้
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็ได้มีนักทัศนมาตรนะครับเป็นนิสิตแล้วก็อาจารย์จากคณะสหเวชศาสตร์ภาควิชาทัศนมาตรศาสตร์เนี่ยได้มาช่วยตรวจสายตานะครับในผู้สูงอายุและได้ตัดแว่นด้วย
เราก็ต้องมองว่าสายตาเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคนเนาะ เพราะว่าดวงตามีแค่สองดวงนะครับ ไม่ไม่มีอะไรที่จะสามารถทดแทนได้เนาะ สิ่งที่มีอยู่เราก็ต้องรักษาให้มันดีขึ้นเนาะ หรือว่า ให้มันอยู่กับเราไปได้นานที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้นะครับเนาะ ตัวผู้เข้ารับบริการนะครับ จากสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ชัดหรือรูปร่างหน้าตาแบบไหน แต่พอวันหนึ่งที่เราทำให้เขามองเห็นได้ดีขึ้นนะครับ feedback ที่เรากลับมาก็คือเป็นสิ่งที่ก็เรียกว่ามากกว่า goal ที่เราตั้งไว้ครับ หลังจากที่เราให้บริการวันนี้ไปแล้วเนาะคนไข้ก็ประมาณ แปดสิบ คนใช่ไหมครับ เราจะนำข้อมูลที่ได้นะครับเนาะไปทำการตัดแว่นนะครับ เพื่อที่จะนำกลับมามอบให้นะครับ แล้วก็เราหวังว่าแว่นที่เราทำให้ครับ จะสามารถช่วยทำให้สุขภาพทางสายตาหรือว่าการมองเห็นของผู้เข้ารับบริการนะครับ ดีมากยิ่งขึ้น
ดีใจภูมิใจมากเลยค่ะ ดีใจที่อาจารย์มาตรวจให้ที่บ้านถึงที่นะคะ เนื่องจากว่าคือการโอกาสที่ ที่ท่านจะได้รับการตรวจน่ะมีน้อย ถ้าไปตรวจที่โรงพยาบาลก็คือคนที่ ป่วยเป็นเบาหวานใช่ไหมคะ ส่วนที่ส่วนหนึ่งก็คือเขายังไม่มีโอกาสที่จะ ตรวจได้รับการตรวจแต่เขามีปัญหาสายตา เมื่อวานได้มีการตอบรับจากผู้สูงอายุดีมากเยี่ยมมาก คือถ้ามีโครงการอีกเขาก็อยากจะให้อาจารย์ ทำอีกค่ะ ลงพื้นที่อีก
รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาตรวจ เพราะว่าจะได้เห็น อ่า การมองเห็นของผู้ป่วยที่ดีขึ้น แล้วก็จะได้เป็นการคัดกรองอ่าสายตาด้วยอย่างเงี้ยครับ เป็นครั้งแรกที่เคยตรวจผู้สูงอายุก็อาจจะรู้สึกแบบยากนิดนึง เพราะว่า อย่างบางคนก็อายุ แปดสิบ กว่าอย่างเงี้ยการพูดคุยหรือการสื่อสารอาจจะยากหน่อยอย่างเงี้ยครับ
ก็ประทับใจค่ะเพราะว่าคนที่นี่ก็เขาดูเป็นกันเองอะค่ะ <laughs> ทุกคนก็พยายามที่จะเข้าใจเขาเรียกว่าเหมือนพยายามที่จะสื่อสารกับเราแบบบอกปัญหาต่างๆอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเขามองไม่ค่อยชัดนะเห็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยค่ะคือก็ทุกเอ่อคนไข้ทุกคนก็แบบให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ